มืด
ไปเลยที่ร้องไหว้อยู่ที่แรกอะรู้อยู่กำลังอธิษฐานว่าเอาพระป่ามาทอดให้อะ
พุ่มพวง เห็นปานมาแล้วก็ดีใจ
เราไปเป้าลงหมดเลย แสดง
ทุกปีเลย
เป็นนักสอนแสงอนันต์นะครับพร้อมด้วย ทางด้านไหว้สักการะ
จะว่า
ของในโลกบันเทิง
ตำนานนี้ต่อไป พร้อมด้วยกับแฟนเพลงแฟนคลับ คงไม่ลืมพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ